หนึ่งสองไป
เกิดกับมันก็เดี๋ยวผมดีเอง
เออใช้ใครเกิดกับมันนี่เชี่ยนะเว้ย
รวมก่อน
เฮ้ยแต่มันลงไปก่อนเราหลายนาทีนะ
เหมือนเซิร์ฟเดอะข่าวในกับเนาะ
เออ
เกิดคนที่เหี้ยโดนลุมโถมตายซะ
มันนึกว่าพวกเราน้อยเฮียมันวิ่งออกโถมแล้วก็มาแล้วก็เข้าไปเฮียโคตรโง่เลย
ไม่มันคิดว่าเองคนเดียวเว้ยมันจะเอาเอง
เฮ้ยเดี๋ยวกูตีเองเดี๋ยวกูตีเอง
เออ
ไม่มีตึกส้มไม่มีตึกส้ม
โหคนเต็มเลย
ตึกส้ม
โพส
ไม่มีตึกส้มไม่มีตึกส้ม
ต์ มันจะแคมป์ไหนนอกจากโพสต์บ้านแดง
รับตีรับตีรับตี
กูเกือบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยวะ
รับตีไก่ละ
เฮ้ยกูกับรับตีไก่ว่ะไก่เลย
เจอกันไหนดี ลา market เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่แถว market อยู่แถว market ไว้
ไหล
มันจะไปบ้านแดงไปบ้านแดง
มาแดงไหน
แดงหนึ่งแดงหนึ่ง
ไปโถม ดักได้ไหมมันอยู่ไหน
รวมก่อนพี่
พี่ผมแรก
มันอยู่ไหน
รอก่อน
ว่ะ
ตอนนี้มันอยู่ไหน
รวมก่อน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 พี่
พี่อ๊อฟรวมก่อนพี่อ๊อฟ
อะไร
ผมแรก
กูจะข
รวมอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
ว่ะพี่
ึ้นบ้านนี้กูจะขึ้นป้อมรั้ว
เองอยู่กับพี่ไม่ใช่เหรอพี่ปอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาหน้ากูมาหน้ากู
มันอยู่ตำรวจมันอยู่ตำรวจมันอยู่ตำรวจ
รอรอรอ
มันเล่ามาร่วม
เอาปะเอาปะเอาปะ
ถอยก่อน
มันถอยดันมาถอยดันมาถอยมาถอยมาทางไหนได้บ้าง
ถอย
เฮ้ยผมแตกผมแตกผมแตก
ไปหลังมาเก็ต
อย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกถอยมาถอยมา
โอ้ต้องช่วยน้องต้องมึงต้องยิงช่วยน้อง
ผมมืดผมมืดมันเอาผมโม่
ช่วยน้องหน่อยโอ้น้องตายถอยมาถอยมาถอยมาโพสถอยมาโพสถอยมา
เออถอยไปก่อนกูไม่มีมุม
โอเค
เดี๋ยวชดให้เดี๋ยวชด
วิ่งมา
ถอยไม่ได้
ให้ถอยมา
ถอยไปได้ไหน
ถอยมาอู่ได้ไหม
ถอยไม่ได้
โอ้ตายหมดเลยเฮียเอ้ยถอยมาดิเองถอยมาดิเดี๋ยวโดน
เออ
MK กดรีบถอยมา
โอ้กูบอกแล้ว
ผมบอกแล้วพี่อย่าเพิ่งไปมี
พี่ปอนมีชุดเติมปะมีเซตเติมปะ
เอาชนะ10หรืออะไรลงมา
มา เออ
พี่เกิด
เติมกันเลย
ลงมาลงมา
ตรงไหนพี่เกิดตรงไหน
มาโพสมาโพส
เกิดใกล้ๆโพส
เฮ้ย
เกิดใกล้วิ่งมาวิ่งมา
เกิดหลังโพสทางโพสทางเกิดไกลเกิดไกล
หลุดมา market หลุดมา market ตัวหนึ่ง market
ไหน พี่ออฟหน้า market อะยิงดิ
กูจะตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยขับโพสดิขับโพสขับโพสขับโพสมาปล่อยเลยปล่อยไก่ขับโพสมา
โหมึงใช่กูยิงไก่กูกับตายเมื่อกี้มันตึบ
เฮ้ยกูว่าเข้าห้องไหนเลยเข้าในเลยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องหน้าแคมป์หน้าแคมป์ไป
เองเล่นมุมขวาเองเล่นมุมขวา
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตัวพี่ข้างในตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย
เอาเลยเอาเลยรวมเลยรวมเลย
จะตายจะตาย
ตรงเม็ดตรงนอกตรงเม็ด เฮ้ยมาของกูพัก
ตายแล้ว
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายถอย
ยิงกดยิงกด
กูกดทุกเม็ดกูกดทุกเม็ดกูกดทุกเม็ด
ถอยก่อนถอยก่อนพี่
ตายตายลูกพี่ตายสวยสวย
ครับกูกดทุกเม็ดกูกดทุกเม็ดเอาเลยกูกดทุกเม็ดอยู่ตายไปได้
ตายตายตายสวย
โอ้สวย
ไอ้เหี้ยเอาใครเก็บ
เดี๋ยวเคลียร์ของเดี๋ยวเคลียร์ของผมเก็บมาผมเก็บมา แต่ตรงนี้ผมไม่ได้เก็บนะ
ทุกคนได้คืนนะทุกคนได้คืนนะไม่มี
อันนี้ผมยิงได้อันนี้ผมยิงได้
ผมยิงได้ศพหนึ่งผมยิงได้
ใครเสียนะ
ได้
ศพหนึ่ง
ผมเคลียร์ผมเคลียร์อยู่ผมเคลียร์อยู่
คือ
เออน้องให้น้องก่อน
เออได้พี่ได้คืนได้คืนไงได้คืนไง
มา
มานี่มานี่ใคร
มารวม
กับพี่ขาดปืนกับพี่
ที่ผมมา
เสีย
ขาดปืน
รวมที่ผมมารวมที่ผม
ใครเสียเก็บ
กับพี่ขาดปืน
มาทิ้งมาทิ้งมารวมที่ผมทิ้งมาทิ้งมา
กูได้หัวตัวแล้ว
ไหนมาปืนไหนมาเอา
กูดิดไปคืนเซฟไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันลงเติม
เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บ
เออ ไม่ต้อง
ให้กูดิคนนึงทิ้งมาทิ้งมากูดิเก็บดิเอง
ไอ้ใครเก็บปืนกูไปใครเก็บปืนกูไป
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
ผมเก็บมาผมเก็บมาทิ้งมาให้หมดเลย 500
เอาอย่างงี้
พี่อ่ะ
เองนี่เองกับไอ้ปอ
ทิ้ง 97 มาผม
ใส่เซ็ตอะไร
ใส่ 97ไง
อ่ะเองกันพวกพี่ดิก่อนเองกันพวกพี่ดิก่อน
กันดิหน่อย ใครใส่เทสธรรมดาดิหน่อย
อ่ะ
เองกันไว้ไอ้ตัวไม่คู่ไปกันข้างหน้าดิไปกันข้างหน้าไปกันข้างหน้า
พี่ปอใส่เทสอะไร
97 ไง
ไปกันหน้า มีกูไปกันหน้าไว้
พี่ ผมทิ้งให้ใครเซตหนึ่งอ่ะให้เพื่อนไปเลยนะผมชด
พี่ไม่ได้เก็บนะ
กวาดคลิปอยู่
อ้าว
กูเก็บมาหมดเลยในตัว